พี่น้องเพื่อนๆนี่ ได้หญ้าแล้วจ้ะได้มื้อเช้านี้ได้หญ้าแล้ว สุกหญ้ามาแต่เช้าจ้ะพี่น้องเพื่อนๆนี่ พี่น้องเห็นบ่นี่ได้แล้วจ้ะนี่สิเอามาให้เจ้าเผือกเด้อจ้ะเด้อ สุกมาแต่เช้าๆพี่น้องเอามา ไว้เดี๋ยวเพิ่นบ่ได้กินหญ้านี่เพิ่นอยู่ในคอกเพิ่นบ่ทันได้กินหญ้าอยู่นี่ ยังเมื่อยอยู่จ้ะ มื้อเช้ามีแห้งอยู่ นี่ แดด แดดมันร้อนต้องไปเอาแต่เช้าจ้ะเพื่อนๆนี่ ได้หญ้าล่ะ ได้กินอยู่ดอกสองมื้อจ้ะเพื่อนๆนี่ ตื่นเช้ามาก็บ่เฮ็ดหยังต้องไปจูงโอ้ต้องไปจูงต้องไปสุกหญ้าจ้ะเพราะว่าตาดอยหมู่บ้านนี่มื้อเช้านี่สุกมาแต่เช้าจ้ะเอามาให้เพิ่น แดดก็ร้อนร้อนพี่น้องเพื่อนๆนี่ล่ะ การเป็นอันนั้น ครีเอเตอร์เฮาเห็นหยังกับ เห็นกันบ่เลื่อนผ่านเพิ่นแล้วเนาะเห็นหยังกะอันนี้ ถ่ายนี่ก็ถ่ายอันนี้ล่ะจ้ะพี่น้องเพื่อนนี่เอาหญ้านี่ ได้หญ้าแล้วจ้ะ ได้หญ้ามาไว้ให้เจ้าเผือกจ้ะเพื่อนๆ จักข่อยสิว่าอิหยังดอกพี่น้องเพื่อนข้อยก็ลืมฮอดความเว้าบาดนี้ <laughs> เว้าไปเว้ามาข้อยก็ลืม คิดก็บ่ออกพี่น้อง คิดไม่ออกบอกไม่ถูก เพื่อนๆเฮาทุกคน ครีเอเตอร์เฮา มีหยังก็ซอยกันเนาะจ้ะเนาะขวาเงินในอากาศเพิ่นว่า คือได้เห็นแต่ผู้เพิ่นว่าได้ได้ เฮาก็ต้องอยากลองอยากลองลองเบิ่งคือเพิ่นเนาะจ้ะเนาะขวาเงินในอากาศคือเพิ่น ก็อยากประสบความสำเร็จอยู่จ้ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเฮาก็ครีเอเตอร์นำกันเฮาก็ซอยกัน ผลักดันกันเนาะจ้ะเนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เจ้าผลักข้อยข้อยผลักเจ้า ซอยกัน นี่ คือจั่งซี้ติล่ะจ้ะ สุกหญ้ามา เมื่อยอยู่ก็อดทนจ้ะอดทน คือเพิ่นว่าความพยายามอยู่ไสความสำเร็จอยู่หั้นเนาะจ้ะเนาะถึงแม้ว่าเราสิเหนื่อยสิท้อแต่เราก็ต้องอดทน เพื่อนชาวครีเอเตอร์เราคือกัน ให้กำลังใจกัน หมู่เพิ่นบ่อันนี้ดอกหมู่เพิ่นบ่แม่นชาวครีเอเตอร์เพิ่นก็สิเลื่อนผ่านเนาะจ้ะเนาะ แต่พวกหมู่เราเจ้าขานี่เห็นกันก็ต้องให้กำลังใจกันจ้ะ ให้กำลังใจกัน มีหยังเราก็ผลักดันมีหยังเราก็บอกกันเนาะจ้ะเนาะ ก็ได้คำแนะนำจากเพื่อนที่ดีเราเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกเพิ่นก็บอกเรา เพิ่นก็บอกเพิ่นก็แนะนำเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆเนาะก็ขอบคุณผู้เพิ่นมีความรู้หลายๆที่เพิ่นให้ ความรู้เพิ่นแนะนำเนาะในสิ่งที่ดีเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆเนาะ เพิ่นแนะนำเราก็ฟังฟังหูไว้หู แต่ว่าเราก็ได้ความคิดได้คำแนะนำจากเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนชาวครีเอเตอร์เราก็ ฟังๆไว้เนาะจ้ะเนาะ ทุกคนกูรูใหญ่เพิ่นก็เว้าอยู่เนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็เว้าในทางดีนั่นล่ะเพิ่นก็อยากให้พวกอันน้องรุ่นใหม่ได้มีประสบการณ์เนาะจ้ะเนาะคว้าเงินในอากาศเพิ่นก็อยากบอก บอกเพิ่นก็แนะนำจั่งซั้นจั่งซี้เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นทำจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ เราก็ได้ความรู้นำเพิ่นเราก็มาปฏิบัติตามเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆเนาะ เอาเว้ามามันก็ยาวเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเพื่อนๆเนาะนี่ได้หญ้าแล้วสิไปให้อันนั้นเจ้าเผือกได้จ้ะนี่ พ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆขอให้เพื่อนทุกคนปังๆคว้าเงินในอากาศได้ทุกคนเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้จ้าบ๊ายบายจ้า